ผืนนี้สีคุมโทนเป๊ะมากๆ เดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังนะคะ เรียกซิ่นตาล้อค่ะ ผ้าทำมือนะคะ ซึ่งทอยากกว่าทอมือนะคะ เป็นการจกลายนะคะ ความเข้ากันเป๊ะของผ้าผืนนี้ก็คือดูบริเวณหัวซิ่นกับดูบริเวณริ้วที่ตัวซิ่นนะคะ สีโทนเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ริ้วเล็กๆนะคะ ลายตาล้ออันนี้นะคะ ก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกัน และอยากให้คุณสัมผัสรูปเนื้อผ้านะคะ ผ้านี่แน่นนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายๆมากๆนะคะ ส่วนบริเวณเชิงก็เป็นสีแดงแบบริ้วที่อยู่บนตัวซิ่นและการจกหัวท้ายนะคะ ผ้าผืนนี้ทอยากตั้งแต่ตัวซิ่นค่ะ ตัวซิ่นเป็นการจกหัวท้ายลายหนามเตยสีแดงนะคะ ใช้เป็นซิ่นตะล้อ ซึ่งข้อดีของซิ่นตะล้อก็คือริ้วลายจะเล็กๆค่ะ ทำให้เชิงเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ นี่ครูรินพันกับหุ่นไว้ธรรมดาธรรมดานะคะ เห็นไหมคะ สวยสง่างามแบบนี้เลย สวยทุกมุมค่ะ ให้ชมทุกมุมเลยนะคะ เชิงนะคะลาย 12 หน่วยตัดตามอัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัย ซึ่งการจกหัวแดงเชิงแดงเนี่ย เขาไม่ค่อยจกนะ ครูรินไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่เมื่อจกออกมาแล้วสวยงาม ครูรินเย็บต่อผ้าไว้แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ลวดริ้วลายชนกันเป๊ะมากๆเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ผืนนี้ราคา 5,500 บาทนะคะ เพราะว่าผ้าทำมือทอยากเป็นการปักหรือจกผ้าโดยใช้ขนเม่นนะคะ เป็นการทอผ้าแบบดั้งเดิมค่ะ ใช้ความประณีตใช้เวลาทอที่ยาวนานนะคะ แต่ผ้านะคะสวยงาม 20 ปีสีและลายสวยเหมือนเดิมเป๊ะมากๆนะคะ คุณท่านใดสนใจนะคะ ทักถามถ่ายครูรินมาได้เลยในหลากหลายช่องทางค่ะ กดคำอธิบายครูรินมีลิงก์ต่างๆไว้ให้คุณแล้วเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้โทรมาสอบถามได้ค่ะ แม่ค้าพูดง่ายใจดียินดีตอบทุกคำถามนะคะ ผืนนี้นะคะผ้าทำมือนะคะ เรียกซิ่นตาล้อต่อเชิง 12 หน่วยตัด ราคา 5,500 บาท มีบริการเก็บปลายทางด้วยค่ะ